กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่น่ารักกันด้วยนะครับ ผมพบกับทางช่อง ฮีโร่แมน ชาแนล ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะมานำเสนอข้อมูลข่าวสารหรือว่าแนะนำโปรแกรมดีๆ วันนี้แอดมินจะพามาดูข่าวนะครับ ที่เขาบอกว่า ประกันสังคมนะครับจะ มีการช่วยเหลือนะครับ ผู้ที่ ถูกพักงานหรือว่าตกงาน เดี๋ยวเรามาดูข่าวนี้ว่าจริงไหม จากแหล่งที่มาของข่าวนะครับก็คือศูนย์ปฏิบัติการนะครับป้องกันปราบปรามข่าวปลอมนั่นเอง เดี๋ยวลูดลงมาด้านล่างนะครับ หาข่าวนี้นี่นะครับ เขาบอกว่าประกันสังคมนะครับ ช่วยลูกจ้างฝ่าวิกฤต โควิด สองพันสิบเก้า ตกงานรับเงินเดือน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยาว หก เดือน หรือว่าครึ่งเดือนนั่นเองจริงหรือ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน เดี๋ยวแอดมินจะทิ้งเว็บไซต์นี้ไว้ด้านล่างให้เพื่อนๆเข้ามาอ่านกันอีกครั้งนะครับ เขาบอกว่าตามที่เป็นข่าวที่ปรากฏในสื่อเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้ ประกันสังคมช่วยลูกจ้างนะครับผ่าวิกฤตโควิด สองพันสิบเก้า ตกงานรับเงินคืน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยาว หก เดือน หก เดือนครึ่งเขาว่าอย่างนั้นนะครับผม ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานพบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลจริง ในการประชุมคณะกรรมการนะครับประกันสังคมที่ปรึกษาคณะกรรมการประกันสังคมมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เห็นชอบมาตรการช่วยเหลือนายจ้างและลูกจ้างผู้ประกันตน กรณีนะครับการแพร่กระจายระบาดของไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า ในเรื่องของการ ปรับ เพิ่มสิทธิประโยชน์ในกรณีว่างงานเนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยโดยให้ขยายความคุ้มครองผู้ประกันตนจาก ภัยอันเกิดจาก โรคที่แพร่ระบาดในขณะนี้นะครับในมนุษย์ รวมทั้งภัยอื่นๆไม่ว่าจะเกิดจากธรรมชาติหรือมีผู้ทำให้เกิดขึ้นโดยให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นต้นไปดังนี้ หนึ่งนะครับผู้ประกันตนที่ไม่ได้ทำงานหรือว่านายจ้างไม่ให้ทำงาน ประกันสังคมจะจ่ายกรณีว่างงานอัตราร้อยละห้าสิบเป็นระยะเวลาไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัน สอง ในในกรณีนะครับหน่วยงานภาครัฐมีคำสั่งให้หยุดกิจการชั่วคราวประกันสังคมเขาก็จะจ่ายนะครับในกรณีว่างงานร้อยละห้าสิบเป็นระยะเวลาไม่เกินหกสิบวันนอกจากนี้นะครับคณะกรรมการยังมีมติเห็นชอบให้จ่าย ประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานเพิ่มขึ้นแก่ผู้ประกันตนที่ว่างงานจากกรณีลาออกร้อยละสี่สิบห้านะครับเป็นระยะเวลาไม่เกินเก้าสิบวัน และจ่ายให้แก่ผู้ประกันตนที่ว่างงานจากกรณีเลิกจ้างร้อยละเจ็ดสิบเป็นระยะเวลาไม่เกินสองร้อยวันทั้งนี้มาตรการนี้นะครับให้ ใช้บังคับเป็นระยะเวลาสองปีหลังจากนี้คณะกรรมการจะพิจารณาวิเคราะห์แล้วก็มี มติพิจารณาอีกครั้ง และก็ให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสิทธิประกันสังคมต่างๆ สามารถติดต่อได้ตามเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าโทรสอบถามได้ที่ หนึ่งห้าศูนย์หก หน่วยงานตรวจสอบนะครับสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน ช่องทางติดต่อนะครับ ก็อยู่ในเว็บไซต์นี้นะครับ อย่าลืมว่าแอดมินจะทิ้งลิงก์ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะครับ ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ผมก็ให้เพื่อนๆเข้ามาดูรายละเอียดกันที่นี่เลยนะครับแอดมินก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่พาเพื่อนๆมาดูเว็บไซต์นี้ อ่านผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวสำหรับนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับที่มีไป ประกันตน บัตรประกันสังคมนะครับ ที่ประกันตนมาตรา สี่สิบ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ จะมาแจ้งรายละเอียดกดติดตามไว้เลยนะครับ กดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับผมเมื่อทางช่องได้ลงมันจะเด้งแจ้งเตือน ก็คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตาม วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าลากันไปก่อนนะครับผมกราบสวัสดีครับ